รถตกหลุมครับตอนนี้ เพิ่นกะไปเอารถไถมาดึงอยู่ นี่ ตกบวกนี่เลย บ่อพักน้ำเสียครับนี่
เต็มที่เลย
โอ้ย
กลางล้อเลย
กลางล้อเลยพี่ อาญะ
หรือว่าเอาเอารถไถดึงขึ้นห้องยกซอยกันได้
อ่า
น่าเสียดายเนาะอาจารย์เนาะ ห้องยกซอยกันไถ
ฟาดท่อมันสิยกขึ้นอยู่บ่คือคือคือสิหนักแต่
บ่ฮู้แล้วหลายคนแล้วแค่เรียนมาที่ไหนบ่เห็น
บัว หันอยู่ข้างได้อยู่
เดี๋ยวแล้วเรามาจังได๋ล่ะเห็นนะบึบหลุด มาเรียนมันก็บ่เห็น นั่งกินข้าวกับบักนอนอยู่มั้ง ฝามีบ่ฝาฝา นอนไปเอารถไถอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
มันบ่มีฝา
อ๋อ
แล้วก็ รถรถสูงน้ำล่ะเลยเหลียวบ่เห็นหลุมมันต่ำ
เต็มตีนเลย
อืม
ช่วยกันด้วยเฮา อันนี้เรามาลงทัน
แม่นเห็นเราจะเห็นลงทันอยู่หั่นเออว่าแม่นลงทัน
เรามาเบิ่ง
สิงสาสวรรค์ <laughs> รถไถมาแล้วครับเอารถไถมาดึง มัดเลย รถตกหลุม
ยาวสายมันยาวมาก
ครับมาลุ้นน้ำกันครับว่าจะขึ้นบ่ครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นในทุกเมื่อครับ เราขี่มาบ่ได้เหลียวเบิ่งเสร็จแล้วตกบัวเลย อันนี้ก็เอารถไถมาดึง
สู้สู้ใส่กัน เจ้าเบิ้ล ครับครับครับเจ้าเจ้าเจ้าเบิ้ลเบิ้ลไปเลย เดี๋ยวจะลงใส่
ไปละ เอ้ย ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้เรียบร้อย โอ้ขึ้นง่ายจ้ะ ขึ้นแล้วครับ เข้าเดียว
เดี๋ยวเด็กน้อยตกน้ำเมื่อคืนอยู่เนี่ยน่ะเนี่ย เออสองกล้องอ่ะ เออเออหาฝามาปิด